สวัสดีบุคลากรทุกท่าน ทางศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ขอใช้พื้นที่นี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ สื่อสารสร้างความตระหนักรู้ การพัฒนาคุณภาพระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในโรงพยาบาล ท่านสามารถรีวิวข้อมูลย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์โรงพยาบาลสำไรยอด เกี่ยวกับเรา HAIT ตามพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐ พุทธศักราช 2549 กำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องจัดทำนโยบายและระเบียบปฏิบัติ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของโรงพยาบาลสำไรยอดเป็นไปอย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ มีความมั่นคงปลอดภัย สามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดจากการใช้งานในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในลักษณะที่ไม่ถูกต้อง หรือการถูกภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อโรงพยาบาลสำไรยอด จึงเห็นสมควรในการกำหนดเป็นนโยบายดังนี้ 1. โรงพยาบาลสำไรยอดส่งเสริมและสนับสนุน การรักษาความมั่นคงปลอดภัยในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ตอบสนองต่อพันธกิจ และนโยบายขององค์กร โรงพยาบาลสำไรยอดกำหนดให้มีการควบคุมการเข้าถึง การใช้งานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ข้อมูลของผู้ใช้งาน และข้อมูลความลับของผู้ป่วยมีความปลอดภัยอยู่เสมอ 3. โรงพยาบาลสำไรยอดกำหนดให้มีการตรวจสอบและจัดทำระบบสำรองข้อมูล เพื่อให้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมีความถูกต้องสมบูรณ์ สามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ ข้อ 4 โรงพยาบาลสำไรยอดกำหนดให้มีการตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงด้านสารสนเทศ เพื่อให้หน่วยงานได้ทราบถึงระดับความเสี่ยงและระดับความมั่นคงปลอดภัยในระบบสารสนเทศ ข้อ 5 โรงพยาบาลสำไรยอดกำหนดให้บุคลากรทุกท่าน ปฏิบัติตามระเบียบ แนวปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ด้านสารสนเทศของโรงพยาบาลสำไรยอด เพราะพุทธศักราช 2567 เพื่อให้การปฏิบัติงานมีความมั่นคงและปลอดภัยมีประสิทธิภาพ ในหัวข้อถัดมานะครับ เป็นระเบียบปฏิบัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของโรงพยาบาลสำไรยอดนะครับ เราได้กำหนดไว้เป็น ticket คำง่ายๆนะครับ ในการจดจำกันนะครับว่า She PDM นะครับ She คือเธอ บุคลากรทุกท่านนะครับ ก็คือเธอ เธอคือ she นะครับ แล้วก็ PDM นะครับ ก็คือ Predictive Maintenance นะครับ ก็คือเราจะต้องคาดการณ์นะครับ ทุกคนนะครับ บุคลากรทุกท่านนะครับ ต้องคาดการณ์ก่อนที่จะเกิดความเสียหายนะครับ ก็จะได้เป็นที่มาของคำว่า She PDM นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันในแต่ละตัวนะครับ S ตัวแรกนะครับ เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ห้ามบุคลากรทุกท่านนะครับ ติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ หรือโปรแกรมแอปพลิเคชันใดๆลงในระบบคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลสำไรยอดนะครับ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจาก IT นะครับ ก็คือถ้ามีเรื่องของโปรแกรมการแพทย์และการพยาบาลนะครับ ให้ติดต่อมาที่ IT นะครับ ก็จะลงไปหน้างานนะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ เพื่อทำการลงทะเบียนซอฟต์แวร์ต่อไปนะครับ ข้อต่อไปนะครับคือ H ห้อง H hardware นะครับ ก็คือห้ามบุคลากรทุกท่านนะครับนำอุปกรณ์ต่อพ่วง เช่นโน้ตบุ๊กนะครับ Access Point นะครับมาเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายโรงพยาบาลสามยอดนะครับ เพื่อป้องกันการชน IP นะครับทำให้เกิด network เกิดความเสียหายนะครับหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กส่วนตัวนะครับที่นำมา plug in กับในระบบเครือข่ายโรงพยาบาลสามยอดนะครับ อาจจะนำไวรัสนะครับจากเครื่องโน้ตบุ๊กส่วนตัวแพร่กระจายอยู่ในระบบโรงพยาบาลสามยอดอันเกิดความเสียหายต่อมาได้นะครับ ก็เลยห้ามในส่วนนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็น E นะครับ E Entertain นะครับห้ามบุคลากรทุกท่านนะใช้คอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลนะครับ เพื่อความบันเทิงส่วนตัวนะครับ เช่นอะไรดูหนังฟังเพลงเล่นเกมออนไลน์นะครับ ก็ เว็บปลายทางเหล่านี้เราไม่แน่ใจได้เลยว่ามันจะมีความปลอดภัยหรือเปล่า อาจจะแฝงด้วยสแปมหรือไวรัสอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปกด accept ยอมรับโดยที่ไม่มีความตระหนักรู้นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในทำให้เกิดความเสียหายในระบบเราได้นะครับ ก็เลยปิดกั้นตรงส่วนนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับตัวที่ 4 นะครับ password นะครับ เราต้องขอให้บุคลากรทุกท่านนะเก็บรักษา user password ของตนเองไว้นะครับ เสมือนรหัสผ่านโอนเงินของท่านเลยนะครับทำไมถึงสำคัญอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการป้องกันการเข้าถึงนะครับ ก็ user ในการของใครของมันสามารถระบุตัวตนนะครับ แล้วก็ดูตาม log ได้นะครับว่าใครทำอะไรนะครับ ด้วย user อะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องของการควบคุมการเข้าถึงนะครับ สอดรับกับนโยบายที่ได้ประกาศไว้เบื้องต้นนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็น Data นะครับ D Data นะครับ ห้ามบุคลากรทุกคนนะครับนำข้อมูลนะครับของสารสนเทศในโรงพยาบาลนำออกสู่ภายนอกนะครับ หรือเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียใดๆนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้ก็นำสามารถ ออกได้ในกรณีเดียวนะครับ คือผู้ร้องขอข้อมูลนะครับ เป็นเจ้าตัวนะครับ เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ มาร้องขอที่งานเวชระเบียนนะครับอาจจะมีแบบฟอร์มให้ท่านได้ลงกรอกข้อมูลลงไปนะครับ แล้วก็มีการ ให้ผอ.เซ็นอนุญาตนะครับ ในการนำข้อมูลออกไปหรือแพทย์เวรเท่านั้นนะครับ ตัวถัดมานะครับ ในเรื่องของตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของ M maintenance นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการซ่อมแซม ดูแลทำนุบำรุงนะครับ ให้บุคลากรทุกท่านนะดูแลรักษาความสะอาดของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ในเรื่องของ การใช้งานอย่างถูกต้องสมบูรณ์นะครับ เช่นเปิดปิดคอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องนะครับ เลิกใช้งานก็ปิดเครื่องสำรองไฟนะครับ อันนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ออกไปนะครับ ในเรื่องของตัว ระเบียบ 6 ข้อนะครับ ก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะครับ She PDM นะครับ เธอจะต้องคาดการณ์ก่อนที่จะเกิดความเสียหายนะครับ ตัวถัดมานะครับเราก็ มาเรียนรู้กันในเรื่องของสร้างความตระหนักรู้นะครับในเรื่องของ SLA คืออะไร SLA คือ Service Level Agreement นะครับเป็นข้อตกลงการให้บริการนะครับเป็นการการันตีการให้บริการระหว่างศูนย์ IT กับบุคลากรทุกคนในโรงพยาบาลนะครับว่าเราได้มีการทำ ร่างประชาพิจารณ์กันนะครับว่า หัวข้อไหนที่เหมาะสมและก็ครอบคลุมนะครับในเรื่องของการที่จะกำหนดเป็นหัวข้อในเรื่องของ ช่วงเวลาในการให้บริการเป็นดัง4ข้อดังนี้นะครับก็1ก็คือ การแก้ไขปัญหาเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับและอุปกรณ์ต่อพ่วงภายใน 15 นาทีนะครับนับจากอะไรนะครับนับจากที่มีการร้องขอเข้ามาในระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทร ที่เบอร์ 115 นะครับหรือการอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นการแจ้งซ่อมเข้ามาในระบบ The Back Office นะครับตรงนี้ ในเมื่อถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวถัดมาเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะการันตีไว้ที่ 20 นาทีนะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับในเรื่องของการรายงานข้อมูลนะครับการแพทย์การพยาบาลนะครับร้องขอ query เข้ามานะครับจาก จุดบริการต่างๆหรืออุปกรณ์ท่านใดนะครับต้องการนำข้อมูลสารสนเทศเนี่ยนำไปใช้งานในเรื่องของการคุณภาพนะครับก็ร้องขอเข้ามาที่ IT นะครับก็จะการันตีไว้ที่ 1 วันในการที่จะ นำข้อมูลเหล่านั้นนะครับส่งให้ท่านนะครับ ตัวถัดมานะครับในเรื่องของ การกู้คืนข้อมูลในระบบแม่ข่ายตรงนี้เราเล็งเห็นความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเรานะครับในทุกจุดบริการ ให้บริการด้วยระบบโปรแกรม Hospital OS นะครับซึ่งเป็นระบบ HIS หลักของการให้บริการนะครับหากเกิดภัยพิบัติหรืออุบัติการณ์ใดๆที่ทำให้ระบบหยุดชะงักนะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับเราจะมี แผน BCP มารองรับนะครับในเรื่องของการ ให้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับ Business Continuity Planning นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์แจ้งนะครับโดยรหัสโค้ดลับว่าโปงลางนะครับขอให้ทุกจุดบริการนะครับนำระบบโปงลางขึ้นมาใช้งานนะครับทดแทนการให้บริการนะครับก็เพื่อให้ผู้รับบริการนั้นไม่เกิดการหยุดชะงักนะครับก็ทำให้ธุรกิจเราในการให้บริการผู้ป่วยสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องนะครับในระหว่าง 6 ชั่วโมงนี้ก็ เราจะทำการกู้คืนนะครับในเรื่องของโปรแกรมหลักเพื่อให้กลับมา ในการให้บริการผู้ป่วยต่อไปนะครับหลังจาก ได้นำกลับเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการแจ้งนะครับยกเลิกการ ในระบบโปงลางนะครับก็ แล้วกลับมาใช้ในระบบโปรแกรมหลักนะครับก็จะนำข้อมูลที่ท่านทำการแมนนวลนะครับในแต่ละจุดบริการนั้นนะฮะก็คีย์เข้ามาในระบบนะครับเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์เวชระเบียนต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะให้ท่านรู้จักคำอีกคำหนึ่งครับว่า Help Desk คืออะไรนะครับก็คือโต๊ะช่วยเหลือนะครับนะถ้าเกิดว่าทุกท่านต้องการมีเรื่องของขอเข้ามาที่ศูนย์สารสนเทศ IT นะครับก็ ติดต่อมาได้ที่ Helpdesk เบอร์ 115 นะครับหรือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับเรียกว่าโปรแกรม The Back Office นะครับในการแจ้งร้องขอข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะถูกเก็บบันทึกเป็น log ไว้นะครับเมื่อเอามา analysis วิเคราะห์วางแผนพัฒนาแก้ไขอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับเป็นการหาแก็บเวลาในการให้บริการด้วยนะครับตรงนี้ถ้านอกเวลาก็เปิดที่ตารางเวรนะครับก็ร้องขอไปที่เบอร์ผู้ปฏิบัติงานในเวรนั้นๆนะครับในนอกช่วงเวลาก็จะได้รับการให้บริการตามช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้นะครับ ในสไลด์ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ พื้นที่นี้นะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับในการที่จะพิทักษ์นะครับรักษาทรัพย์สินนะครับความปลอดภัยของท่านนะครับเป็นกล้องวงจรปิดที่ ให้การดูแลนะครับในเรื่องของการคุ้มครองนะครับสิทธิทรัพย์สินนะครับความปลอดภัยของท่านนะครับทางจุดบริเวณที่เราได้มีติดตั้งเอาไว้นะครับ ในสไลด์ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของนโยบาย PDPA นะครับ PDPA คืออะไรนะครับคือกฎหมายนะครับ PDPA คือกฎหมายที่ ถูก เขียนขึ้นมานะครับเป็นพระราชบัญญัตินะครับในการคุ้มครองนะครับข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันนะครับการละเมิดข้อมูลนะครับส่วนบุคคลของทุกคนนะครับรวมถึงการจัดเก็บข้อมูลและการนำข้อมูลไปใช้ โดยที่ไม่ได้แจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบ หรือไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลนะครับ ก็จะมีเรื่องของมาตรการมีระเบียบสามารถที่จะเอาโทรศัพท์นะครับมาสแกน QR code ตรงนี้เพื่อเข้าไปดู นโยบายนะครับว่ามีในการครอบคลุมในการดูแลอย่างไรมีสิทธิ์อย่างไรนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอมาสร้างความตระหนักรู้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่รับฟังครับ ขอบคุณครับ